ชุดของเราในวันนี้นะคะ ทุกคนคะชุดของ
ตัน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 
สวัสดีค่ะ พบกับช่องสะใภ้เกาหลี by Korea นะคะ ทุกคนคะพรุ่งนี้พวกเราจะไปงานแต่งของหลานแม่ย่ากันนะคะ และหลานแม่ย่าคนนี้ซอยังไม่เคยเห็นเลยค่ะ แต่พอแม่เล่าให้ฟังเท่านั้นแหละ ซอถึงกับอึ้งเลยนะคะ ซอเชื่อว่าถ้าทุกคนได้ฟังก็จะแบบอ๋อ คนนี้หรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ และหลานแม่ย่าคนนี้ก็เป็นสิ่งเดียวที่หลงเหลืออยู่ให้แม่ย่าและพี่น้องคนอื่นๆ ได้มีทั้งรอยยิ้มแล้วก็น้ำตาในเวลาเดียวกันค่ะ และเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปถึงงานแต่งแล้วซอจะเล่าให้ทุกคนฟังต่อนะคะ แต่ตอนนี้ไปเก็บลูกพลับกันก่อนค่ะ ลูกพลับสายพันธุ์นี้นะคะ เป็นลูกพลับสายพันธุ์ฝาดค่ะ
ลูกพลับสายพันธุ์นี้นะคะ กินสุกได้อย่างเดียวค่ะ กินดิบไม่ได้ค่ะ กินดิบฝาดมากๆ อุ้ยลูกนี้สุกแล้ว มาเลยเดี๋ยวอ่ะสุกแล้วค่ะ
ลูกพลับสายพันธุ์นี้นะคะ เขาจะเริ่มเก็บกันช่วงเดือน 11 เดือน 12 ค่ะ ก่อนหิมะจะลง ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ลูกพลับแก่เต็มที่แล้วนะคะ และยิ่งใบร่วงออกหมดอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าเขาไม่กินนะทุกคน เขาจะรอเก็บช่วงนี้แหละค่ะ รอให้ใบมันร่วงออกหมดแล้วค่อยเก็บเนี่ยยิ่งอร่อยเลยนะคะ แสดงว่ามันหนาวมากแล้วค่ะ
โอเค ช่วยกันมา
오케. 됐어. 내가 보고 움직일게. 해. 오케이, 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 오케이.
그냥 소고기 싸는
Words spoken, torn apart, shattered pieces, broken hearts. Love blooms now wither away. Leave nothing for display.
받아 이거.
아, 이거 하고 닦아?
ดิบนะคะเนี่ยข้างในแข็งมาก อันนี้ลูกนี้สุกแล้ว นี่มันสุกแล้วมันจะเป็นออกส้มๆใสๆแบบนี้ค่ะ เนื้อใสๆมา น้ำโชคครับ น้ำโชค
สีสวยน่ากินมากเลยค่ะทุกคน แต่ว่ายังกินตอนนี้ไม่ได้นะคะ มันฝาดมากๆเลยค่ะ เราก็จะต้องเอาไปตากแห้งหรือเอาไปอบ และความฝาดมันก็จะหายไป และมันจะหลงเหลืออยู่แต่ความอร่อยและอร่อยอร่อยค่ะทุกคนแบบหยุดกินไม่ได้เลยนะคะ กินเพลินมาก ส่วนลูกไหนที่แตกไม่สวยนะคะ แม่ก็จะให้แยกออกมาค่ะ แล้วก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ เอาไปเข้าตู้อบนะคะ อบเสร็จแล้วนะ อร่อยมากเลยค่ะ ให้ทุกคนเนี่ยนึกไปถึง มะม่วงตากแห้งค่ะ แต่ไม่ใช่แห้งแบบเหนียวๆนะ เป็นแห้งแล้วแบบนุ่มๆด้วยค่ะ คือกินเพลินหยุดไม่ได้เลยค่ะ
내일 해도 돼. 내일. 얘가 있어요, 저죠? อยากกินเหรอ
เอาเข้าไปอบที่อุณหภูมิ 60 องศาค่ะ พรุ่งนี้เช้าก็จะได้กินแล้วนะคะ ส่วนลูกไหนที่สวยๆ สภาพดีๆ ก็จะมาปอกเปลือก แล้วก็ตากความหนาวไว้แบบนี้นะคะ และมันก็จะกลายเป็นลูกพลับหนึบ นุ่ม หวาน อร่อยมากๆ ให้เราได้กินค่ะ แต่กว่าจะได้กินก็คงจะเป็นราวๆเดือนมกรากุมภานะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้เราจะไปงานแต่งกันนะคะ ตื่นขึ้นมาล้างหน้าแปรงฟันนะคะ ก็พอแล้วค่ะ เพราะว่าที่เกาหลีอากาศหนาวมากๆเลยนะคะ เขาก็จะไม่นิยมอาบน้ำตอนเช้ากันนะคะ เพราะตื่นขึ้นมาเนี่ยเนื้อตัวเราไม่ได้สกปรกนะทุกคน มันไม่ได้เหนียวเหนอะค่ะ มันเย็นมากๆเลยค่ะ วันนี้ซอก็จะมาแต่งหน้าแต่งตัวไปงานแต่งนะคะ ในสไตล์ง่ายๆเหมือนเดิม เหมือนคลิปที่ไปงานแต่งรอบนั้นเลยค่ะ แต่งเหมือนเดิมเลยลงรองพื้นผสมกันแดดแบบบางๆนะคะ แล้วก็ลงแก้มแดงๆนิดนึง ปากแดงๆเบาๆนิดนึง
แบบบางวันนี้ก็จะทาคิ้วแบบว่าบางๆนะคะ หน้าก็จะดูเด็กๆค่ะ ก็คือจะเอาสีน้ำตาลมันจะอยู่ในนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้แต้มๆแล้วก็เอามาปัดคิ้วเราค่ะ นี่เอามาเขียน คิ้วอ่อนๆก็จะทำให้หน้าดู soft ลงนะคะ ดูเด็กๆค่ะ นี่นะคะ มันก็จะอ่อนลง อันนี้คือคิ้วจริง ช่วงนี้ซอกำลังชอบเขียนคิ้วแบบ อ่อนๆนะคะ เพราะว่าซอไปดูซีรีส์เกาหลีเรื่องนึงแล้วผู้หญิงคนนั้นอ่ะเขาอ่ะผมดำมากเลยนะผมเนี้ยคิ้วเขาอ่ะจางๆค่ะ มันไม่ได้คิ้วเขาแบบเป็นสีน้ำตาลอ่ะแล้วแบบหน้าเขาแบบดูสวยแปลกๆดีก็เลยอยากทำเหมือนเขาบ้างนะคะ ก็เลยเอาอันนี้มาเขียนคิ้วตัวเองให้มันดูบางๆค่ะ ให้มันเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ ยังไงบ้างคิ้วก็จะออกสีน้ำตาลน้ำตาล <laughs> ชุดของเราในวันนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ชุดของซอในวันนี้นะคะ นี่เลยซอวันนี้ซอ <coughs> ครั้งนี้นะซออยากใส่กระโปรงค่ะ กระโปรง แล้วก็มีรองเท้าหนังนะคะ นี่ค่ะ กระโปรงก็คือกระโปรงของเรามันบางใช่ไหมคะนี่ของซอมันบาง มันไม่มีอุ่นๆซอก็จะใช้เป็นกางเกงแล็กกิ้งข้างในสีดำนะคะ ใส่ซ้อนข้างในค่ะโอป้าเสร็จแล้วเหรอ ชุดนี้เลยนะ
อะไรอะไร
อ๋อแล้วก็ตัวนี้อีกโอเค ได้หมดเลยค่ะ
ว่า now
หน้าเอาหน้าเอา
now ใส่
หน้าเอาใส่นี้ครับหน้าเอาใส่นี้ครับนะคะ โอเค เดี๋ยวมาแต่งกันค่ะว่าแต่งออกมาแล้ว ชุดนี้จะเข้ากับซอไหม
ไปด้วย
ไปด้วย โอเค เสร็จแล้วนะคะ เสื้อข้างในอุ่นๆตัวหนึ่งค่ะ ใส่เสื้อตัวนี้แล้วคอหาย คอหายไปเลย แล้วก็มาใส่เสื้อคลุมดูนะคะ หน้าหนาวนี้ก็แต่งตัวลำบากนะทุกคน แล้วคราวนี้เราจะมาใส่กระโปรงกันค่ะ ตอนที่ซ้อมใส่นะคะ พอรู้ว่าจะไปงานแต่งใช่ไหมซอก็แต่งตัวกับพี่ชินค่ะ เลือกเสื้อผ้ามาใส่รอเตรียมรอนะคะ ว่าจะใส่ตัวไหนดี
สวยมากน่ารัก
โอ้ จริงเหรอ สูงไหม
예쁘다.
จริงจ๊ะ
어,สูง
ว่าไปดูไกลๆ สูงสวยใช่ไหม
예뻐.
จริงจ๊ะ
แต่อันนี้โบซีเปลี่ยนได้ไหมสีนี้มีไหม
อันนี้สีนี้เหรอ
สีนี้ ไม่มีหรอ
อันนี้มันจะเข้ากับรองเท้าไง
อ่าโอเคโอเคโอเคได้ได้
รองเท้าสีดำแล้วก็เสื้อข้างในสีดำมันก็เลยเข้ากัน
ได้ อ๋อ
โอเค
예뻐. สวย
ซื้ออินเทอร์เน็ต
จริงเหรอ
นี่ค่ะ ซับมันหน่อย แล้วก็ใส่โมชิโน่ ออกมาแล้วโอ้เข้าบ้าน
야따 야따 가 자고. <laughs>
ที่ซอยิ้มกว้างนะคะ ก็เพราะว่าแบบนี้ค่ะทุกคนก่อนหน้านี้ไม่กี่นาทีนะคะแม่ย่าใส่ชุดนี้เข้ามาค่ะ
아니, 이렇 게 하고 갈 거야.
แล้วก็บอกว่าเออแม่จะไปชุดนี้นะสวยไหมซอก็เลยบอกแม่บ่ได้บ่ได้ชุดนี้น่ะเฮาใส่เฮ็ดสวนแล้ว แล้วก็ใส่ในทำงานในร้านอาหารเด้อชุดลายเสือซอเห็นแม่ใส่เฮ็ดเวียกดูไปเปลี่ยนตัวใหม่ซะแม่แม่ก็เลยไปเปลี่ยนตัวนี้มาค่ะ
สวยสวยสวย
아니,
이거 못해요?
아니, 할 수 있어요. 하지만. 덥다.
ค่ะสวยมากค่ะ
마카.
โอ้คนนี้ก็หล่อมากเลยครับ
음.
어우, 우와.
อ้วน
예뻐?
เล็กกว่าเมื่อก่อน
หน้าหนาวอ้วนเย็บโปมา
어, 하얀 예뻐.
วันนี้นะคะซอก็จะแบบนี้นะคะ ผมตรงแล้วก็หนีบกิฟนะคะ แบบเรียบร้อยเรียบร้อยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสวยหรือเปล่าคะ แต่งตัวไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะคะ ที่เกาหลีนะที่เกาหลีนะแต่ถ้าที่ไทยแต่งได้ค่ะ เพราะว่าที่ไทยหน้าร้อนหน้าสบายๆใส่เสื้อผ้าง่าย แต่ว่าอยู่เกาหลีมีฤดูนู้นฤดูนี้อะไรเงี้ยก็แต่งพอไปวัดไปวาได้ค่ะ
ทุกคนคะซอมีอะไรดีๆอยากจะมาบอกต่อค่ะ ซึ่งเป็นประโยชน์มากๆเลย ทุกคนอยากมีผมที่แบบมีน้ำหนักไหมตื่นเช้ามาแล้วผมเรารู้สึกว่ามีน้ำหนักแล้วก็
ฉันเอากระเป๋าไป
มีเงา
아빠 도 그 런 세 타 입는데 똑같은 거.
มีเงาๆด้วยแล้วก็ ผมไม่ชี้ฟูด้วย แล้วทุกคนก็สามารถทำตามได้ด้วยงบน้อยๆนะคะ ซึ่งซอเพิ่งค้นพบสูตรนี้นะคะ ด้วยตัวเองเมื่อไม่นานมานี้เองค่ะ เดี๋ยวซอจะหาจังหวะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังในเร็วๆนี้นะคะ ว่าทำยังไงค่ะ
ปู่นี่หล่อมากเลย เปิดประตูออกมาจำไม่ได้เลย วันนี้หล่อสุดๆอาบจี้โอนึนมอสซิสอ
멋있어. 여행 가요.
บ้านวันนี้ขึ้นแต่งตัวเป็น
여행 가 요.
ต้องไปดูใกล้ๆก่อนนะคะพ่อปูแต่งตัวยังไงเนี่ยอาป้าโอนึนเวชาได้ไหนโอ้โห
여행 가요. 여행 가요. 응?
ชินบัน โอ้โห
오, 우리 애기도 신발 이뻐 요.
วันนี้พ่อหล่อมากเลยค่ะ
승용차 기 름 있어 아 빠?
또 신 었 어 요.
นี่
어?
ลูกชาย
기름 있어?
승용 차?
หล่อสู้พ่อไม่ได้เลย ลูกชายวันนี้พ่อหล่อมากเลยนี่
그 승 용차 거든? 아빠 기름 넣으면 되지 뭐. 가서 한 반만 있어서 잘 꺼내 줘.
<laughs> โอ้ยแต่ว่าคนนี้หล่อที่สุดนะคนเนี้ย ขนาดไม่ใส่เสื้อผ้ายังหล่อเลย คนเนี้ย
엄마
วันนี้พ่อหล่อแล้วก็อารมณ์ดีค่ะ
어 디 가 요? 응?
<laughs> แต่งตัวหล่อแล้วอารมณ์ดี เมื่อวานก็เคลียร์ลูกพลับเสร็จแล้วนะคะ เคลียร์งานเคลียร์อะไรเสร็จแล้ว ผักกาดขาวทำกิมจิเสร็จแล้ว ลูกพลับเก็บหมดแล้ว ตอนนี้งานสวนนะคะ ไม่มีอะไรแล้วค่ะ ไม่มีอะไรให้นายเป็นห่วงแล้ว คนเกาหลีเขาก็จะชอบจัดงานแต่งกันในช่วงนี้นะคะ ถ้าเป็นเวลาอื่นทุกคนก็จะยุ่ง แต่พอเข้าหน้าหนาวคนเกาหลีก็จะเริ่มว่างงานนะคะ เพราะว่าทำสวนไม่ได้เนาะเขาก็จะนิยมจัดงานแต่งกันช่วงนี้เยอะมากเลยค่ะจำได้ว่าปีที่แล้วไปงานแต่งก็ ตอนนี้เลยค่ะ ตอนหน้าหนาวแบบนี้เลย เดี๋ยวซอนอ่ะ จะเอาน้ำโชคเข้าบ้านก่อนนะ น้ำโชคครับอายุยุยคนเก่งครับ เข้าบ้านนะครับ คนเก่งครับ เอ๊ะจ้ะขอโทษครับแม่ซอขอโทษนะคะ เดี๋ยวคนเก่งเข้าบ้านก่อนนะคะ คนเก่งเข้าบ้านนะ โอเคครับ เข้าบ้านนะครับ ไม่ต้องออกมาแล้วครับ เดี๋ยวพี่โซมาจากงาน เดี๋ยวเปิดประตูให้ วันนี้ไม่มีใครอยู่บ้าน ส่วนรวยๆเนี่ยออกไปอยู่ข้างนอกค่ะ พวกเราไว้ใจเขาแล้วเขาอยู่ที่นี่นานเขาจะอยู่รอบบ้านค่ะ ถึงเวลาเขาก็จะมากินข้าวมาบ้านเหมือนเดิมนะคะรวยๆไม่หนีออกจากบ้านเลยค่ะงานแต่งวันเนี้ย ซอไม่แน่ใจว่าจะเหมือนกับครั้งนั้นไหมครั้งนั้นเราไปของหลานแม่ย่าเนี่ยก็คือ 이거 있어요ชัว ครั้งนั้นเราไปเหมือนเป็นงานพิธีที่แบบว่าผู้ใหญ่รับรู้แล้วก็ไปกินข้าวร่วมกันเนาะแต่ว่ารอบเนี้ยถ้าเขาจัดเป็นพิธีงานแต่งจริง ๆ ก็จะอีกแบบหนึ่งเลยนะคะ นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าที่งานเขาจัดแบบไหนกันเนาะ โอเค ซอบอกแม่ยาว่าเอาผ้าพันคอมาใส่อีกดีกว่าแม่จะได้ดูแบบ ดูเยอะนะคะ เห็นไหมมันก็ดูดีขึ้นเนาะเอามาปะ เนี่ยดูดีขึ้นเยอะเลย เออสวยปุ่น
안녕하세 요.
เยโฟ สวัสดีค่ะ วันนี้ไปไหนคะ
สวัสดีค่ะ
오늘 어 디 가요
예식장 가요. 딴 따다 단 딴 따 다단
ตันดันตันตาดาดันตันตาดาดัน
따다단 따다단 따다단.
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะอีบันยอนนะอีออนมา
나 응?
เอามานะอีออนมาอีบันยอน
엄마? 66.
66 아버지 엄청 맛있어. 아서연 사진.
75.
아, 아버지가.
얘기하기.
ใกล้ๆมีช็อกโกแลตขายไหมคะอยากกินช็อกโกแลต
10นาทีครับ
10 นาที ช็อกโกแลต
ไม่ใช่ช็อกโกแลตไม่ใช่ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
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 ช็อกโกแลต ไปซื้อน้ำปั่นกินค่ะ
ช็อกโกแลต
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 ช็อกโกแลต เจอผู้บ่าว
โกแลต
หัวคือเหลื่อมฮะ เอาช็อกโกแลตปั่นนะครับ
오빠 화장실
ให้ตังค์แล้วใช่ไหมโอเค
ว่าเซ็งเลยค่ะ พี่ชินสั่งช็อกโกแลตอุ่นให้กินค่ะ บอกว่ามันหนาว
โอ้โห ทุกที่คือการออกกำลังกาย 엄마 자동차 왔어요. 자동차
어?
นี่ไงแม่น้ำ
ชื่อ금강 여보 여보 빨리.
그냥 모두 좋았어. 널 만나.
เราขับรถมากี่ชั่วโมงคะ
กำลังถึง2
2 ชั่วโมงประมาณ2 ชั่วโมงได้ ทุกคนคะถึงแล้วนะ
อัมพอนีมาเร็วได้แต่ในเมืองข้างในรถติดก็เลยใช้เวลานานกว่า
ปวดฉี่มากเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวจะลงไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวให้พี่เชนเอารถไปเก็บ
โอ้ผู้สาวผู้สาว
이게 뭐야? 오 ผู้สาวอ่ะจ๊ะ 뭐야? 아까 뭐라고요? 오 ผู้สาว
ผู้สาวผู้สาว
เข้าห้องน้ำก่อนนะคะ ห้องน้ำก่อน
어, 동생 와이프.
엄마 아빠?
여기는 신부, 엄마 아빠.
엄마 아빠?
응.
ยังไม่เข้าไปในงานแต่งเลยค่ะ ยังอยู่ตรงหน้าลิฟต์อยู่เลย แล้วก็ดูเวลาเข้างานนะคะ แม่ก็น้ำตาไหลนะคะ ซอนึกว่าแม่เป็นอะไร แม่บอกว่าคิดถึงน้องชายค่ะ ซอก็เลยบอก เอ๊ะ ทำไมต้องคิดถึงน้องชาย เพราะว่าวันนี้เรามางานแต่งของหลานนะคะ แม่ก็เลยเริ่มเล่าให้ฟังว่า คือจำได้ไหมทุกคน ตอนที่เราไปไหว้บรรพบุรุษนะคะจะมีหลุมฝังศพอยู่หลุมนึงอ่ะ
왜? 왜냐면 동생 보 고 싶.
แล้วแม่ย่าก็จะไปยืนน้ำตาซึม แล้วก็จะชอบพูด ออกมาว่าแบบไม่น่าอายุสั้นเลย ก็คือหลุมนั้นอ่ะจะเป็นหลุมฝังศพของน้องชายแม่ย่าค่ะ
세 시 이렇 게 เวลา3 นาฬิกาก็จะหันหน้ามา
คือเขาอ่ะ เสียไปตั้งแต่อายุประมาณ 30 นิดๆนี่แหละค่ะ และตอนที่เขาเสียไปลูกเขาก็ยังเล็กอยู่นะคะ นั่นก็คือหลานของแม่ย่าในวันนี้นั่นเองค่ะ ที่พวกเรามางานแต่งตอนนี้เขาโตเป็นหนุ่มแล้วนะคะ ค่ะ ก็แม่บอกว่า มองหน้าหลานคนนี้ทีไร ไม่ใช่แค่แม่ย่านะคะ ทุกคนเลยค่ะที่เป็นพี่น้องกันนะคะ ว่าเห็นหน้าหลานคนนี้ทีไรจะนึกถึงน้องชายตัวเองทุกทีเลยค่ะ
이거 도 나무
เพราะว่าเขามีใบหน้าที่คล้ายกันมากๆเลยนะคะ ซอก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกัน เดี๋ยวเราเข้าไปในพิธีเราค่อยเข้าไปดูพร้อมกันเนาะทุกคน พวกเราก็พากันมาเร็วมากเลยนะคะ มาก่อนเวลาตั้ง2ชั่วโมงค่ะ เลยไม่รู้จะทำอะไร เลยพากันมาเดินเล่นข้างล่างค่ะ เพื่อยืดเส้นยืดสายนะคะ
햇 살이 너 무 좋았어.
เดินถ่ายรูปเล่นค่ะทุกคน
그냥 모두 좋았어. 널 만나서 모든
ถึงเวลาเข้างานแล้วค่ะ พอเข้ามาข้างในก็จะมาเจอกับน้องสะใภ้ของแม่ย่านะคะ ซึ่งเป็นแม่ของเจ้าบ่าวนั่นเองค่ะ ทำกระเป๋าถักด้วยมือมาฝากด้วยค่ะทุกคน สวยและน่ารักมาก ซอชอบมากเลยค่ะ ส่วนคนนี้เป็นอีโมนะคะ ทุกคนเห็นในคลิปบ่อยอยู่แล้วเนาะ น้องสาวของแม่ย่าค่ะ ซอก็จะจำได้เฉพาะคนที่ไปบ้านแม่ย่านะคะ ส่วนญาติอื่นๆที่ไม่ได้ไปเราก็จะจำไม่ได้ค่ะทุกคน เราก็ไม่รู้จักเลยนะคะ นอกจากจะมาเจอกันในงานแต่งงานศพอะไรแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะคะ อุ้ยเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ยืนไปก็ตัวเกรงไป นี่ไงหลานชายแม่ย่านะคะ คนที่จะแต่งงานค่ะ ทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปถ่ายรูปกับหลานสะใภ้แม่ย่ากันนะคะ สวยน่ารักมาก เหมือนเจ้าหญิงเลยค่ะ เขาจะนั่งอยู่ในห้องกระจกใสๆที่สามารถมองเห็นได้นะคะ เพื่อให้ญาติๆทุกคนไปถ่ายรูปด้วยค่ะ
곁에 있어서 언제나 오늘 같길 기도해요.
ก่อนงานจะเริ่มบนเวทีก็จะทำการซ้อมกันก่อนนะคะ เอาละค่ะทุกคนตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นเชิญพบกับบรรยากาศในงานอย่างเงียบๆพร้อมกับน้ำตาซึมไปด้วยกันค่ะทุกคน มันเป็นความรู้สึกที่ดีแล้วก็มีความสุขไปกับทั้งคู่เลยจริงๆค่ะ
박수로 신랑을 맞이해 주시면 감사의 말씀을 드릴게요. 자, 이것으로 저희 같아요. 나왔어요. 자, 하나, 둘, 자.
งานเสร็จเรียบร้อยค่ะ ได้เห็นหน้าหลานชายแม่ย่าไปพร้อมกับทุกคนเมื่อกี้เลยนะคะ นึกออกแล้วค่ะว่าน้องชายแม่ย่าหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ประมาณนี้นั่นเองค่ะ ทุกคนคะเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันนะ อันนี้เป็น ขั้นตอนสุดท้ายเลยค่ะ ก็คือกินข้าวร่วมกันนะคะ พอมาถึงตรงเนี้ยซอส่องกระจกอยู่ใช่ไหมซอมาเจอขี้แมงวันที่ตาตัวเองค่ะ ก็เลยนึกขึ้นได้นะคะว่าเคยมีคนถามตลอดเลยว่า อะไรดำๆอยู่ในตาซอนะคะ และซอก็เคยตอบไปแล้ว แต่ว่าซอลืมค่ะว่าซอน่ะตอบไปเนี่ยซอตอบใต้คอมเมนต์หรือว่าซออัดคลิปบอกนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ รอบนี้ก็มีคนถามอีกแล้ว เดี๋ยวซอจะมาตอบให้นะคะ มันคือขี้แมงวันค่ะที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดเลยนะคะ แล้วก็ไม่รู้สึกเจ็บ ไม่รู้สึกระเคืองตาเลยนะคะ ก็เหมือนมีตาปกติเลยค่ะ อาหารที่งานแต่งวันนี้นะคะ มีทั้งอาหารจีน อาหารเกาหลี อาหารญี่ปุ่น อาหารฝรั่งนะคะ มีหลากหลายชาติมากเลยค่ะ โต๊ะพวกเรานะคะก็ตักมาเกือบทุกชาติเลยค่ะ แต่ที่ตักมาเยอะที่สุดรู้สึกว่าน่าจะเป็นอาหารฝรั่งนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ไปทานกันค่ะ ก็จะชอบกินสลัดกัน ซอนี่ชอบสลัดมากเลยค่ะ แล้วก็สปาเกตตี้ก็ชอบนะคะ แล้วก็อะไรอีกนะ พิซซ่าค่ะทุกคนนั่นแหละของโปรดเลยค่ะ ว่าจะกินอิ่มแล้วว่าจะไปกินอาหารจีนต่อค่ะ แต่ว่าไม่ไหวแล้วนะคะ อิ่มแล้วค่ะ พอกินอยู่น้องสะใภ้ของแม่ยาก็เอากระเป๋ามาให้นะคะ เป็นกระเป๋าสานด้วยมือค่ะ เป็นของชำร่วย กินอิ่มแล้วนะคะ พี่ชายของแม่ย่า ก็ติดรถมาด้วยนะคะ เพราะว่าบ้านอยู่ไม่ไกลจากสถานที่จัดงานค่ะ แล้วก็มาลงที่บ้านหลังนี้นะคะ มาซื้อบ้านใหม่ค่ะทุกคนบ้านหลังเก่าอ่ะจำได้ไหมว่าเราเคยทำคลิปคลิปหนึ่งที่ไปบ้านพี่ชายของแม่ย่าแล้วก็ไปกินข้าวด้วยกันข้างใน แล้วก็ไหว้บรรพบุรุษกันในบ้านหลังนั้นนะคะ นั่นแหละหลังนั้นขายไปแล้วนะคะ มาซื้อหลังใหม่ที่จังหวัดนี้ค่ะ แล้วก็อยู่แค่ชั้นล่างชั้นเดียวนะคะ ส่วนชั้นบนเนี่ยปล่อยให้คนเช่าค่ะ แล้วก็ส่วนอันนี้เป็นของที่ไม่ได้ใช้นะคะ ก็เลยเอามาให้พ่อปู่เอากลับบ้านค่ะ มีทั้งกล่องเครื่องมือแล้วก็มีรถลากนะ ตอนนี้ก็เดินเข้ามาในบ้านแล้วนะคะ พี่สะใภ้แม่ยาก็กำลังจะแบ่งมุกค่ะวุ้นลูกโอ๊กเอาให้แม่ยากลับไปกินที่บ้านค่ะ พี่ชินพาเดินขึ้นมาดูชั้น2ของบ้านค่ะ ปกติจะเจอแต่บ้านชั้นเดียวนะคะ เยอะมากเลยค่ะ ตามต่างจังหวัด พอเข้ามาในเมืองนะคะ บ้าน2ชั้นเยอะมากเลยค่ะทุกคน ขึ้นมาข้างบนก็จะมีแค่2ห้องเท่านั้นเองค่ะ มีห้องนอนแล้วก็ห้องเก็บของ แล้วก็ส่วนอีกครึ่งนึงนะคะ เขาเหมือนตีไม้หรือว่าทำอะไรไม่รู้ค่ะ เป็นทางตันไปเลยค่ะ เหมือนโซนนั้นจะเป็นโซนห้องที่แบบเราไม่สามารถเข้าไปยุ่งได้เลย เพราะเขาปล่อยเช่าค่ะ ส่วนผู้เช่าก็ต้องขึ้นจากบันไดข้างบ้านนะคะ เข้าไปที่ห้องตัวเองค่ะ จะไม่ผ่านด้านในบ้านเลยนะคะ
네.
ได้เวลากลับบ้านกันแล้วค่ะ ทุกคนมืดค่ำเลยนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์ค่ะ ร้านอาหารก็ปิด1วันนะคะ เพราะมางานแต่งเนาะสำหรับ EP นี้นะคะ ซอก็ขอบคุณทุกคนมากที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะคะ ยังไงไว้เจอกันใหม่ใน EP ถัดไป EP นี้สวัสดีค่ะ